ถ้าฉันอยากให้ฉันให้เองไม่ต้องมาขอฉัน เข้าใจไหม ฉันเบื่อ ผัวทิ้งค่ะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะไม่มีเงินค่ะนั่นนู่นนี่นั่นค่ะมึงหาผัวใหม่อันดับแรกมึงทำตัวให้สวยแล้วหาผัวใหม่หาผัวรวยๆแล้วรวยช่วยกันทำมาหากินหาใหม่ทำตัวให้สวยอย่ามัวแต่ยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ เอาหายใจตัวเองก่อน ไปขอแบมือขอเขาเนี่ยนอกเขาจับไปให้เขายังด่ามึงด้วยซ้ำ บอกเลยทุกวันนี้นะปืนตนพึ่งตน เข้าใจเด้งอันนี้ฉันบอกเฉยๆถ้าฉันใจถ้าวันไหนที่แม่พลอยไลฟ์สดนั่นคือราคาลดกระหน่ำซ้ำเซียวลดเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทันไลฟ์สดคุณก็ซื้อราคาเต็มก็แค่นั้นเองใช่ปะแม่พลอยก็ขายหลังบ้านทุกวันแต่ขายราคาเต็มบางคนลูกค้าเขาเดินทางเขารอไม่ได้พี่น้องจ๊ะเขาต้องกลับต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอดเขาก็ต้องตัดสินใจซื้อราคาเต็ม3-4-5 กระปุกอย่างเงี้ยเขาต้องเดินทางไงใช่ปะแต่วันเนี้ยถ้าวันไหนที่แม่พลอยได้ไลฟ์สดปั๊บนั่นแหละราคานมผึ้งลดกระหน่ำโปรโมชั่นทันทีคนที่ไม่ทันรอบที่แล้วรอบนี้แม่พลอยให้ รอบนี้เป็นการรอบแถมรอบสุดท้ายนะแล้วรอบนี้เอาไปเลยให้ส่งฟรีทั่วประเทศไทย รอบนี้แม่พลอยจะให้ส่งฟรีรอบที่แล้วไม่ส่งฟรีไม่ส่งฟรีรอบนี้เอาไปเลยส่งฟรีสินค้าแม่พลอยทุกตัวทุกอย่างส่งฟรีทั่วไทยจ้ะเอาไปเลยจ้ะวันนี้ให้นะบอกไว้เลยว่าส่งฟรีจะซื้อกี่กระปุกจะอะไรส่งวันนี้ให้พิเศษส่งฟรีทุกคนซื้อหนึ่งอย่างก็ส่งฟรีจ้ะพร้อมจ้ะ พร้อมจ้ะเดี๋ยว นมผึ้ง ดูสภาพนมผึ้งนี่ ไม่ต้องรอว่า กินก่อน แม่มีลูกค้าถามว่าแม่พลอยนมผึ้งแม่พลอยเนี่ย ฟังนะ ไอเจลาตินตัวเนี้ยมันกินได้ไหม เจลาตินกับสีเล็บกูนี่เหมือนกันเลยวะ <laughs> อะไร เจลาตินกับสีเล็บแม่พลอยนี่มันจะสวยงามอลังการมันกินได้จ้าแต่ทำไมแม่พลอยคลายออกเพราะว่าฉันอยากให้ความรวดเร็วในการขายของแต่เจลาตินตัวเนี้ยคือตัวเดียวกันที่วงการแพทย์ใช้ห่อหุ้มยา อธิบายเราเด้อเพราะฉะนั้นยัดหาไปเลยจ้า กินน้ำตามจ้ะ แต่แม่พลอยคลายเพื่อมันรวดเร็วไงแม่พลอยในความเป็นจริงกินไปเลยมันเดี๋ยวมันละลายเองละลายแป๊บเดียวเป็นตัวเดียวที่วงการแพทย์ใช้ห่อหุ้มยาโอเคป่ะตัวเดียวกันตัวนี้เขามาห่อนมผึ้ง นมผึ้งสีจะน่ากินมาก เราเป็นนมผึ้งแท้นะ เป็นนมผึ้งแท้นะจ๊ะ นมผึ้งแม่พลอยขายมา6 ปีแล้ว เป็นนมผึ้งแท้ นี่ เห็นไหมนมผึ้งแท้จะเหนียวจะข้นเนื้อจะหวานเนื้อของนมผึ้งมันจะหวานพี่น้องจ๋าแล้วก็จะหอมหอมผึ้ง ของรสชาติของผึ้ง พวกเนี้ยบำรุงผิว แล้วก็ทำให้นอนหลับ พวกแกเชื่อแม่พลอย บางคนน่ะ ใช้ตัว เอาพูดง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้กัญชาเขาปลดแล้วนะเขาปลดอันนี้แม่พลอยกล้าพูดเพราะกฎหมายมันปลดกัญชาแล้วเนาะถึงกล้าพูดได้โอเคเนาะ บางคนใช้กัญชาในการช่วยในการนอนหลับในการผ่อนคลายเข้าใจป่ะแต่ก็มีอีกหลายๆคนที่แพ้เข้าใจป่ะแพ้แล้วก็ไม่ใช่กัญชาในการนอนหลับในการพักผ่อนจริงไหม มีหลายๆคนวัยสูงอายุอย่างเงี้ยจะมานี่กัญชาก็มันก็ไม่ใช่วัยทำงานหลายๆคนที่เขาไม่เอาไม่นี่กัญชาเลยหรือหลายๆคนที่เขาไม่แตะเพราะว่าอย่าลืมว่าเหรียญมีสองด้านนะ มีอย่างดีและไม่ดีพี่น้องจ๋าฟังไหมใช่ไหมล่ะทุกอย่างมันมีสองด้านมันมีด้านดีมันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งที่เนาะให้พิจารณากันเอาเองแต่บางคนถามว่าเอาแม่พลอยบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้มานานเขาก็อันนี้มานานพวกแกเข้าใจคำว่าสะสมปะมันสะสมในร่างกายเข้าใจปะ เหมือนแกเคยใช่อ่ะเคยทำเคยดูดเคยใช่เคยอะไรเงี้ยร่างกายก็จะชินก็จะสะสมถ้าวันไหนไม่ได้ใช่ไม่ได้ดูดอ่ะ มันก็จะนอนไม่ได้แต่มันนี่พูดถึงนะว่าตัวช่วยในการนอนหลับอันนี้พูดถึงเฉยๆนะ ว่าตัวช่วยในการนอนหลับน่ะที่แม่พลอยพูดเพราะว่าเขาถูกกฎหมายนะแม่พลอยถึงกล้าพูดได้เนาะกัญชาเนาะแต่ตัวเนี้ยนมผึ่งมาหานมผึ่งดีกว่านมผึ่งเนี่ย เป็นนมผึ่งธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆนะ จากบริษัท Nature King ตัวนี้นะคะถูกต้องตามกฎหมายนะแม่พลอยถูกต้องเราแม่พลอยขายมา 6-7 ปี ตัวเนี้ย พี่น้องกิน2 เม็ดเหมือนแม่พลอยพี่น้องจะรับยาวคือไม่ได้รับกินนมผึ้งบางคนเขาจะว่ากินนมผึ้งกินดีมากจ้านี่ไอ้ฟ้าใสนี่ลูกค้าแม่พลอยเลยนี่กูอ่านชื่อเลยนี่ ฟ้าใสแต่แม่ให้ครีมลกแกะคนหนึ่งปุ๊บแคปเอาลูกอ่ะนี่อ่ะฟ้าใสแคปอ่ะครีมลกแกะตัวนี้จากออสเตรเลียนะจากออสเตรเลีย ตัวนี้อ่ะแคปลูกฟ้าใสอ่ะให้ฟ้าใสฟรีหนึ่งกระปุก บางคนบอกว่าแม่พลอยกินนมผึ้งแล้วอ่ะมันเหมือนยานอนหลับไหม นมผึ้งกับยานอนหลับคนละอย่างกันยานอนหลับมีสาร เคมี นมผึ้งเป็นสารธรรมชาติคนละอย่างกันแยกแยะนมผึ้งรับแบบผ่อนคลายเหมือนเขาสปาแต่ไม่ตื่นกลางคันกลางดึกแต่ยานอนหลับคือ หลับ สารเคมีใช่ป่ะมันจะกล่อมสมองให้เราหลับ เพราะมันมีสารเคมีเพราะนั้นมันต้องสะสมในร่างกายแต่ตัวเนี้ยเป็นสารธรรมชาติแล้วหลับแบบหลับดีมากไม่ตื่นแล้วตื่นขึ้นมาสดชื่นผิวสวยด้วย ผิวสวยแล้วก็ผิวเนียนผิวฉ่ำพี่น้องกินหนึ่งอาทิตย์ผิวเนียนมาก มีน้ำมีนวลแม่พลอยชอบผู้หญิงที่มีน้ำมีนวลนะ ผิวสวยหนากระจ่างคือมันจะสดชื่นไม่ต้องไป อะไรมากมาย เรานมผึ้งแม่พลอยบริษัทรองรับเพจแม่พลอยนะ บริษัทนี้รองรับเพจแม่พลอยนะ ซื้อจากแม่พลอยไม่ต้องกลัวนะที่รักจ๋าที่รักไปซื้อที่ไหนก็ตามแม่พลอยไม่สนใจ แต่ถ้าบาปได้ที่ซื้อที่นี่ บริษัทนี่รองรับเพจแม่พลอยนะจ๊ะ แม่พลอยแจ้งกันนะซื้อจากเพจแม่พลอยค่ะนมผึ้งนี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ วันนี้แม่พลอยจัดโปรโมชั่นมา ให้เลยให้เลย นมผึ้งกระปุกเนี่ย